สวัสดีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามทุกนาย วันนี้ครูร้อยตรีพงศกรเสนาวนา จะมาสอนในวิชาอาวุธศึกษา เครื่องยิงลูกระเบิดแบบ แปดสิบแปด ขนาด หกสิบ มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หกสิบ มิลลิเมตร จัดเป็นอาวุธประจำหน่วยในระดับกองร้อยอาวุธเบา ภารกิจสนับสนุนการยิงอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องให้กับส่วนดำเนินกลยุทธ์ของกองร้อยอาวุธเบา การจัดหน่วย หนึ่งกองร้อยอาวุธเบาจัดหนึ่งหมวดคอขนาด หกสิบ มิลลิเมตร หนึ่งหมวดคอขนาด หกสิบ มิลลิเมตร จัดกำลังพล สิบแปด นาย ลักษณะทั่วไป เป็นอาวุธกระสุนวิถีโค้ง ทำการยิงด้วยวิธีเล็งจำลอง หรือทำการยิงด้วยวิธีเล็งตรงได้ เมื่อมองเห็นเป้าหมาย พื้นผิวภายในลำกล้องมีลักษณะเรียบ บรรจุลูกระเบิดทางปากลำกล้องด้วยมือทีละนัด ทำการยิงด้วยมุมสูงตั้งแต่ สี่สิบถึงแปดสิบห้า องศา คอขนาด หกสิบ มิลลิเมตร แบบ แปดสิบแปด ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา ประจำการพบไทยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีอยู่ด้วยกัน สาม แบบ แบบที่หนึ่ง เอ็ม สอง แบบที่สอง เอ็ม สิบเก้า และแบบสุดท้าย ที สิบแปด อี หก นี่คือรูปภาพของแบบ เอ็ม สอง แบบ เอ็ม สิบเก้า แล้วก็แบบ ที สิบแปด อี หก ลักษณะเฉพาะ เครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม สอง หนัก สี่สิบสองจุดศูนย์ ปอนด์ ลำกล้องยาว ยี่สิบแปดจุดหก นิ้ว มุมสูงปฏิบัติการยิง สี่สิบถึงแปดสิบห้า องศา หมุนควงสูง หนึ่งรอบ หนึ่งส่วนสอง องศา หมุนควงส่าย หนึ่งรอบ สิบห้า มิลเลียม ย้ายยิงที่ควงส่ายไปทางซ้ายหรือทางขวาข้างละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลเลียม ระยะยิง ใช้ลูกระเบิดยิงชนิดใดทำการยิง ใช้ระยะยิงไกลสุดของลูกระเบิดยิงชนิดนั้น ลูกระเบิดยิงสังหาร เอ็ม สี่สิบเก้า เอ สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เมตร ลูกระเบิดยิงควัน เอ็ม สามศูนย์สอง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร ลูกระเบิดยิงส่องแสง เอ็ม แปดสิบสาม เอ หนึ่ง หนึ่งพัน เมตร ลูกระเบิดซ้อมยิง เอ็ม ห้าสิบ เอ สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เมตร ลูกระเบิดซ้อมยิง เอ็ม หกสิบเก้า สองร้อยยี่สิบห้า เมตร อัตราการยิงสูงสุด สามสิบ นัดต่อนาที ต่อเนื่อง สิบแปด นัดต่อนาที หากทำการยิงด้วยอัตราการยิงสูงสุด อาจจะทำให้แก๊สรั่ว ทางเครื่องปิดท้ายลำกล้อง ควรระวังในตรงนี้ เครื่องยิงลูกระเบิดแบบที่เป็นมาตรฐานจะมีชิ้นส่วนใหญ่ๆด้วยกัน สาม ชิ้นส่วน สามารถถอดออกจากกันได้ มีน้ำหนักเบา สามารถนำพาไปในภูมิประเทศได้ด้วยพลประจำเครื่องยิงเพียงคนเดียว นี่คือรูปภาพของการนำพาไปในภูมิประเทศด้วยพลประจำเครื่องยิงเพียงคนเดียว เครื่องยิงลูกระเบิดประกอบด้วยส่วนสำคัญ หนึ่ง ลำกล้อง สอง ขาหยั่ง สาม แผ่นฐาน ลำกล้อง ขาหยั่ง แผ่นฐาน การทำงานของเครื่องกลไก เล็ง บรรจุ ยิง ลูกระเบิดยิง ส่วนประกอบของลูกระเบิดยิง จะมีส่วนหัว ส่วนตัว ส่วนหางนำทิศ ส่วนหัวและส่วนตัว คีบหางและส่วนบรรจุหลัก ลูกระเบิดยิง แบ่งประเภทตามลักษณะการใช้ มีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเภท สังหาร ควัน ส่องแสง ซ้อมยิง แล้วก็ประเภทฝึกยิง ลูกระเบิดยิงสังหาร เอ็ม สี่สิบเก้า เอ สอง ใช้สังหารบุคคล และได้ผลมากในการทำให้บาดเจ็บ รัศมีฉกรรจ์ทางกว้าง สิบแปด เมตร ทางลึก เก้า เมตร ลูกระเบิดยิงหนักประมาณ สามจุดศูนย์ ปอนด์ มีส่วนบรรจุ สี่ ส่วนบรรจุ ภายในบรรจุดิน ที เอ็น ที หนัก ศูนย์จุดสามสี่ ปอนด์ ยิงได้ไกลสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เมตร ที่ตัวลูกระเบิดยิง ทาสีกากีแกมเขียว ตัวอักษรสีเหลือง นี่คือรูปภาพประกอบของลูกระเบิดยิง ลูกระเบิดยิงควัน เอ็ม สามศูนย์สอง ใช้ทำฉากควัน ทำอาณัติสัญญาณ ทำให้บาดเจ็บและทำให้เกิดการเผาไหม้ ภายในจะบรรจุด้วยฟอสฟอรัสขาว เมื่อถูกความร้อน หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์หรือมากกว่าขึ้นไป จะกลายเป็นวัตถุเหลว การเก็บลูกระเบิดยิงจะต้องเอาหัวชนวนขึ้นข้างบน รัศมีอันตราย สิบห้า เมตร ระยะยิงไกลสุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร ที่ตัวลูกระเบิดยิงทาสีเทา เครื่องหมายสีเหลือง ต่อไปจะเป็นลูกระเบิดยิงส่องแสง เอ็ม แปดสิบสาม เอ หนึ่ง ลูกระเบิดยิงส่องแสง เอ็ม แปดสิบสาม เอ หนึ่ง ใช้ยิงในเวลากลางคืน เพื่อส่องสว่างใช้ตรวจการ ภายในจะบรรจุวัตถุส่องแสง และร่มใช้ชนวนแตกอากาศ เริ่มจากชนวนเชื้อวัตถุ จุดวัตถุส่องแสง จุดดินดำ ดินดำขับร่ม ให้เปลือกลูกระเบิดยิงแตกออกจากกัน ร่มจะกางออก มีวัตถุส่องแสงสว่างแขวนห้อยอยู่ สว่างนานประมาณ ยี่สิบห้า วินาที ให้แสงสว่าง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน แรงเทียน ลูกระเบิดยิงทั้ง ทั้งนัดหนักอยู่ด้วยกัน ห้าจุด สิบสี่ ปอนด์ ระยะยิงไกลสุด หนึ่งพัน เมตร ต่อไปลูกระเบิดซ้อมยิงแบบ เอ็ม ห้าสิบ เอ หนึ่ง ลูกระเบิดซ้อมยิง เอ็ม ห้าสิบ ลักษณะเหมือนลูกระเบิดยิงสังหาร ผิดที่สีทาใช้ในการฝึก และมีความมุ่งหมายเช่นเดียวกับลูกระเบิดยิงสังหาร เพราะมีลักษณะทางขีปนาวิธีเหมือนกัน ตัวลูกระเบิดยิงจะทาสีฟ้า บรรจุดินดำเล็กน้อย และวัตถุปรับน้ำหนักแทน ต่อไปลูกระเบิดยิงฝึกยิง เอ็ม หกสิบเก้า ลูกระเบิดฝึกยิง เอ็ม หกสิบเก้า ลูกระเบิดฝึกยิงเป็นเหล็กเหนียวแข็ง และส่วนคีบหางเป็นแบบมาตรฐาน หนัก สี่จุดสี่ ปอนด์ ยิงได้ไกล สองร้อยยี่สิบห้า เมตร การเลือกสนามฝึกยิงควรจะหาพื้นที่เป็นดินอ่อน จะทำให้ลูกระเบิดยิงมีอายุการใช้งานได้นาน ต่อไปลูกระเบิดยิงด้านจะแบ่งออกได้สองลักษณะ คือ ด้านในและด้านนอก กล้องเล็ง เอ็ม สี่ กล้องเล็ง เอ็ม สี่ เป็นอุปกรณ์สำหรับตั้งเครื่องยิงให้ตรงทิศและตั้งมุมสูงให้กับเครื่องยิงได้ตามระยะที่ต้องการ กล้องเล็งนี้สวมอยู่ที่แท่นรับก้านเครื่องเล็งด้านซ้ายของเครื่องยิง เป็นเครื่องเล็งมาตรฐานที่ใช้กับเครื่องยิงขนาด หกสิบ มิลลิเมตร แบบ แปดสิบแปด เอ็ม สอง และ เอ็ม สิบเก้า นี่คือรูปภาพของกล้องเล็ง เอ็ม สี่ ส่วนประกอบของกล้องเล็ง เอ็ม สี่ จะประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆ ดังนี้ กล้องสอบการเล็ง ศูนย์เปิด ควงมุมทิศ หลอดระดับมุมสูง หลอดระดับแก้เอียง ก้านกล้องเล็ง และกระเดื่องก้านกล้องเล็ง ต่อไป เครื่องมือประกอบการใช้คอขนาด หกสิบ มิลลิเมตร หลักเล็ง เอ็ม หนึ่งศูนย์ เป็นหลักเล็งที่ทำด้วยเหล็ก ยาว ยี่สิบห้า หนึ่งส่วนสอง นิ้ว มีมาตรามิลเลียมที่บรรทัดวัดมุม หรือชี้ทิศทางยิงขั้นต้นให้เครื่องยิง ถ้าใช้มาตราวัดมุมเป็นมิลเลียม ให้ยืดหลักเล็งอยู่ห่างตา สิบแปด นิ้ว ห่างกันขีดละ สิบ มิลเลียม จากศูนย์ไปทางขวา และทางซ้ายข้างละ หนึ่งร้อย มิลเลียม หลักเล็งนี้จะใช้ไม้ทำแทนได้ขนาดโดยประมาณคือ สอง นิ้วคูณ หนึ่ง นิ้วยาว สอง ฟุต นี่คือรูปภาพของหลักเล็งแบบ เอ็ม สิบ ต่อไปเครื่องให้แสง เอ็ม สามสิบเจ็ด เป็นเครื่องช่วยเล็งในเวลากลางคืนของกล้องเล็ง เอ็ม สี่ ส่วนต่อไปไฟฉายหัวหลักเล็ง เอ็ม สี่สิบเอ็ด ใช้ประกอบเครื่องให้แสง เอ็ม สามสิบเจ็ด เมื่อต้องการเล็งในเวลากลางคืน วางสวมไว้บนหัวหลักเล็ง เอ็ม สิบ หรือหลักเล็งเพิ่มที่เตรียมไว้มีขนาดเท่ากันตารางยิงคือหลักฐานการตั้งมุมสูง และส่วนบรรจุตามระยะที่กำหนดไว้เป็นเมตรหรือเป็นหลา ซึ่งอาจจะแจ้งรายการอื่นๆที่เกี่ยวกับการใช้ลูกระเบิดยิงแต่ละชนิด เช่น เวลาแล่น สูงยอดกระสุนวิถี ย่านคาดเคลื่อน คาดคะเน ทางระยะและทางทิศ บางชนิดแจ้งให้ทราบการทำงานของชนวนไว้ด้วย ตารางยิงของลูกระเบิดยิงต่างชนิดที่กันไม่กำหนดไว้ จึงใช้ร่วมกันไม่ได้ การยิงควบ ให้เลือกใช้มุมยิงที่มีส่วนบรรจุเพิ่มลดระยะยิงหรือเพิ่มระยะยิงได้หลายระยะ ระหว่างการยิงควบ ไม่ควรเปลี่ยนส่วนบรรจุเพิ่มที่ต่างกัน จะทำให้ความแม่นยำลดน้อยลง การยิงทางลึก หรือการยิงเป้าหมายที่เปลี่ยนไปในทางลึกให้เลือกเปลี่ยนมุมยิงที่ใช้ส่วนบรรจุเดิม การยิงต่อระยะหน้าหรือฝ่ายเดียวกัน อยู่ห่างเป้าหมาย สามร้อย เมตรลงมา ให้เลือกใช้มุมยิงที่มีส่วนบรรจุต่ำที่สุด ตารางยิงที่มีระยะยิงเป็นหลา เมื่อต้องการยิงระยะมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หลา จะต้องเพิ่มมุมสูงลงไปให้ตรงกับระยะยิงที่เพิ่มครั้งละ ยี่สิบห้า หลาด้วยจบวิชาอาวุธศึกษาเครื่องยิงลูกระเบิดแบบ แปดสิบแปด ขนาด หกสิบ มิลลิเมตร ต่อไปจะเป็นวิชาอาวุธศึกษา ปืนกล เอ็ม หกสิบ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง กล่าวนำ ปืนกลเป็นอาวุธยิงสนับสนุนพลปืนเล็กทั้งในการเข้าตีและตั้งรับ ปืนกลเป็นอาวุธที่มีสมรรถนะในการยิง ด้วยอำนาจการยิงเป็นกลุ่มก้อนและมีความแม่นยำ สามารถสนับสนุนพลปืนเล็กด้วยกลุ่มการยิงอย่างหนาแน่นโดยใกล้ชิดและต่อเนื่อง ปืนกล เอ็ม หกสิบ ระบายความร้อนด้วยอากาศและบรรจุกระสุนด้วยสาย เป็นอาวุธอัตโนมัติที่มีการทำงานด้วยแก๊ส และปืนทุกกระบอกจะได้รับจ่ายลำกล้อง สองลำกล้องเป็นอาวุธที่จัดระยะหน้าลูกเลื่อนแบบตายตัว ซึ่งทำให้เปลี่ยนลำกล้องได้อย่างรวดเร็ว เครื่องเล็ง ปืนกล เอ็ม หกสิบ มีศูนย์หน้าติดแน่นอยู่กับลำกล้อง เป็นใบศูนย์หลังติดตั้งอยู่บนฐาน มีแหนบแบบกระดก สามารถที่จะพับศูนย์หลังไปข้างหน้าให้อยู่ตามแนวพื้นระดับได้ ชิ้นส่วนต่อไปคือห้ามไก แผ่นห้ามไกจะติดตั้งอยู่ทางด้านซ้ายของเรือนเครื่องลั่นไก โดยมีตัวหนังสือ S และตัวหนังสือ F บอกตำแหน่งไว้ เมื่ออยู่ท่าห้ามไก ลูกเลื่อนจะดึงมาข้างหลังไม่ได้ หรือปลดให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ทุกครั้งที่ดึงลูกเลื่อนมาข้างหลังด้วยมือ จะต้องดันคันรั้งลูกเลื่อนกลับไปอยู่ในตำแหน่งข้างหน้าเสมอ ปลอกลดแสง ปลอกลดแสงซึ่งติดอยู่ต่อจากปากลำกล้องออกไป ปลอกลดแสงนี้จะเกิดอาการสั่นในระหว่างที่ทำการยิง และขจัดแสงควันให้หมดไป ขาทราย ปืนกลแบบ เอ็ม หกสิบ สามารถยิงอย่างได้ผลเมื่อปืนกลติดตั้งขาทราย เหล็กพาดบ่ามีไว้เพื่อรองรับด้านท้ายของปืน ด้ามหิ้วปืนมีไว้สำหรับนำปืนเคลื่อนที่ในระยะใกล้ๆ และสามารถจัดให้เบนหลบพ้นจากเส้นเล็งของพลยิงได้ ขาหยั่ง ขาหยั่งแบบ เอ็ม หนึ่งสองสอง จัดไว้เพื่อทำให้ปืนเกิดความมั่นคง ในระหว่างการตั้งยิง ปืนกล เอ็ม หกสิบ การยิงปืนจากขาหยั่งจะทำให้เกิดความแม่นยำมากและบังคับปืนได้ง่าย ต่อไปเป็นชนิดของกระสุน ปืนกล เอ็ม หกสิบ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง จะใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร หนึ่ง กระสุนชนิดธรรมดา สอง กระสุนสองวิถี สาม กระสุนเจาะเกราะ สี่ กระสุนเจาะเกราะเพลิง ห้า กระสุนซ้อมรบ และ หก กระสุนฝึกหัดบรรจุ สำหรับกระสุนเจาะเกราะและเจาะเกราะเพลิงยังไม่อนุมัติใช้ในการฝึก น้ำหนักของปืน ยี่สิบสาม ปอนด์ น้ำหนักของขาหยั่ง เอ็ม หนึ่งสองสอง พร้อมด้วยเรือนควงสูง และส่วนและเดือยยึดปืน จะหนักอยู่ด้วยกัน สิบเก้าจุดห้า ปอนด์ ต่อไปการถอดและประกอบปืน การถอดและประกอบจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือ หนึ่ง การถอดแบบปกติ และ สอง การถอดแบบพิเศษ จบวิชาอาวุธศึกษาปืนกล เอ็ม หกสิบ ขนาด แปดสิบแปด มิลลิเมตร หากนักศึกษาวิชาทหารสงสัย สามารถสอบถามครูได้ และสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามครับ